เฮ้ย มึง
ทำแผลให้เรา
อ๋อ ขอบคุณคร
เฮ้ย
ับ
ทำอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
ตื่นยัง
เสร็จแล้ว เดี๋ยวกูไปเรียนเย็น
โกหก
ๆอ๋ออะไรมึงเนี่ย เฮ้ย มึง อยู่แค่นี้มึงจะโทรทำไมอ่ะ
กูจะเช็คไง
เช็คอะไร
ว่ามึงยังไม่ตายไง นี่หลับจนจะเย็นแล้วรู้ปะ
เฮ้ย อ๋อ
ทำแผลให้เรา
อ๋อ
ขอบคุณยัง
ขอบคุณ
ไม่พอ
ขอบคุณคร
เฮ้ย
ับ
ทำอะไรเนี่ย
ก็ขอบคุณไง
เออ เอา ต่อจากนี้เราต้องจัดตารางชีวิตด้วยกันใหม่
ขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเหรอ
เออเฮ้ย เปล่า
แน่ สุดท้ายมึงก็แพ้ทางความน่ารักของกู ใช่ไหม ใช่ไหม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 
ช่วงนี้มันต้องรอบคอบขึ้นอ่ะ
มึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
กูฟังข่าวมา
เออเออเออก็ได้ก็ได้ เจอกัน
แล้ว มึงจะนอนต่อทำไมอะลุกได้แล้ว
อ๋อเอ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 อ โอ้